กูอยากได้รูปตอนกูเผลอน่ะ อ๋อ กูไม่ถ่ายแม่งละ เมื่อมีคนฝากคุณซื้ออาหารเพื่อสุขภาพ เอาอะไรก็ได้ที่มันดีต่อสุขภาพน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครเอาหมูฉันไปอ่ะ ใครเอาหมูฉันไปอ๋อเจอแล้ว เอลิซา เธอไม่น่าชื่อเอลิซาเลยอะเสือกอะไรกับชื่อผมอะ ครูขอโทษแค่ชื่อมันไม่เข้ากับหนังหน้า
Oh, I'm a tick-a-too. Oh, I'm a tick-a-too.
More.
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต บ่ได้ใส่ชุดโกโกวา ที่หนูอยากได้ ไอ้เหี้ยร้องผิด
มึงก็เก็บมึงในของไอ้พัดมึงไม่ค่อยเก็บในของก็ทำแล้วอะ
พ่ออยู่สักทีเถอะ ความจริงแล้วอ่ะผมเก็บพ่อมาเลี้ยง
โอ้อย่าร้อง อย่าร้องโอ้อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องหนูจำได้เลย
หวานใจก็อยากเป็นหวานเย็นก็อยากกิน วาเลนไทน์ปีนี้เงินกับแฟนขาดแคลนพอๆกัน วันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวัน เดี๋ยวมึงก็เลิกกัน ความรักก็เหมือนข้อสอบ พอเราไม่รู้คำตอบก็ชอบคิดไปเอง รู้จักแต่สมคิดเพราะชีวิตไม่เคยสมหวัง 14 กุมภาสำหรับผมคือวันเกิดแจฮยอนที่รักครับ และแจฮยอนคือใครวะ
เจ็บกว่าการจากลาคือ 14 กุมภาไม่มีแฟน ทำไมมีแต่คนโสดวะไอ้เหี้ยไอจีกูเนี่ย
คำคมแค่ลมปากคำนมตังหากที่อยากทำ ความรักหาอะไรเมาเบียร์ดีกว่า ใช่ เย็นนี้กินเบียร์พอดีเลยลงคลิปเสร็จเดี๋ยวไปกินเลยครับ วันนี้ยาวแล้วกู ตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่าเฮ้ความรักก็เหมือนไก่ทอดไม่มีอะไรหรอกหนูหิวโอเคนึกว่าจะมีเหี้ยคำคมมาคิดไม่ทันคิดถึงเธอก่อนแล้วกันมันง่ายดีเฮ้หวังว่าจะได้ใจสุดท้ายก็ได้กัน อยากเติมเต็มเธอเหมือนกันแต่ติดที่ฉันเองก็ยังไม่เต็ม ความรักก็เหมือนเยลลี่แต่ถ้ากินสตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวอะไรรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยถ้ารู้ว่าเขาไม่มีใจก็ถอยออกมาเฮ้14 กุมภาก็แค่วันจันทร์ที่เห็นเขารักกันในวันที่เรายังไม่มีคู่ครับไม่ต้องร้อง ไม่ใช่มึงกูนี่ไม่ต้องร้องเหี้ยเหยียบขี้หมาแล้วเอาไปเช็ดขาครู เหี้ยอะไรเนี่ยชั่วเคยเอาจิ้งจกตายไปใส่ตู้น้ำกินของครูเพราะเคยไปบอกครูว่าตู้น้ำกินนักเรียนมีจิ้งจกตายครูบอกแค่จิ้งจกตายปล่อยมันอันนี้คือการล้างแค้นอะไอ้เหี้ยมันล้างแค้นอะครูมึงก็ผิดเหมือนกันครูเคยโดดเรียนไปป่าอ้อยกับเพื่อนและเกิดหิวก็เลยไปหักอ้อยกินและเจ้าของอ้อยก็มาแล้วก็พรางตัวในป่า เพื่อนบอกผัวว่าอยู่กับเราแต่จริงๆเพื่อนอยู่กับผู้ชายเราก็โกหกช่วยๆกันมาประมาณ6 ปีแล้ว กูจะฟ้อง <laughs> กูจะฟ้องไม่ให้หมด <laughs> ผัวมึงเยอะกูจะฟ้องผัวมึงด้วยต่อยที่วัดอุณหภูมิที่ตลาด ไอ้ที่มึงมาโดนตัวไหนมาเนี่ยมึงไปต่อยทำไมมันเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิมึงไปต่อยมาทำไมเนี่ยมึงโกรธอะไรมันเนี่ย เคยเอาตังค์เพื่อนไปซื้อขนมแล้วบอกมันว่ากูเลี้ยงไอ้เหี้ยนี่ผมเคยทำบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเพื่อนแม่งโง่เลยกินอร่อยแล้วอร่อยเลยกินแอบลบรูปในโทรศัพท์ครูที่ครูถ่ายตอนเราทำผิดกฎโรงเรียนครู ครับเจอตัวแล้วครับครูครับไอ เด็กเวรนี่มันแอบลบครับครูผมเจอแล้วครูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อโอเคครับโอเคสูขออาจารย์ไปเข้าห้องน้ำแต่ความจริงแล้วไปร้านค้าเดินทั่วโรงเรียน3 รอบขึ้นห้องอีกทีจะปล่อยแล้วไอ้เหี้ยโคตรฉลาดอ่ะเฮ้ยเหี้ยโคตรฉลาดเลยอ่ะเฮ้ยน้องหนูเอาไปทำตามนะได้ผลแน่ครูเคยแล้ว
รักรถรักรถตัวเอง อ๋อ นี่แก้ตัวเหรอ นี่เก๊กใช่ไหม
ผมว่าพี่ลืมลอลิงนะ วัคซีนซีโนแวคคอมลอส่วนผสมอะไรบ้างอะไรวะ
วัคซีนซิโนแวคมีส่วนผสมอะไรบ้าง
อ๋อ มีคาปูชิโน่ครับ
กับ
คาโบนาร่า พี่น่ารักแต่พี่กวนตีน กวนตีนตรงไหน พี่แค่พูดไม่ถูก
พูดไม่ถูก
เออพูดไม่ถูกขมับสั่นเลยสัตว์ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อะผมอยู่กรุงเทพครับ กรุงเทพมหานคร ข้อหาพ้องบ่
เห็นแวบแรก แวบแรกแวบแรก เออ เห็นแวบแรก แวบแรก แวบแรก เห็นแวบแรกแวบแวบ
เชดโคตรคมยังอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย เธอก็เหมือนน้ำอัดลมนั่นแหละ อร่อยนะ แต่ไม่มีประโยชน์ นี่ ถ้าคิดจะ return ไม่ต้องเดินเข้ามา นี่ ฟังไว้ไอ้คนที่ชอบไปหักอกคนอื่นอ่ะเธอหล่อเกินต้าน แต่เธอเหี้ยเกินไป อันนี้ไม่น่าจะใช่คำคมฮะ อันนี้น่าจะด่าฮะ แฟนเก่าก็เหมือนขยะ แต่อีกไม่นานเดี๋ยวก็เน่านี่คมกริบ แฟนเก่าก็แค่แก้วที่แตก ไม่ประกอบมาแดกให้มันบาดปาก สงสัยประสบการณ์เยอะเนี่ยเราอะ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่ทองได้จำนำ อะไรวะ อะไรของมึง ทองจำนำหรอ หลังทูบอยากให้เป็นรูปมึง โอ้โห กูเริ่มสงสารแฟนเก่าเขาละ ไม่รักไม่คิดถึงอย่าทำตัวเหี้ยแบบไอ้ตู่ อันนี้จริงฮะเหี้ยจริงคนนั้นน่ะ คนนั้นแหละ เธอก็เหมือน ABC เพราะเธอไม่มีดี เลยไม่มีใครเอาอย่างเอาเนี่ย ที่ถอยออกมาไม่ใช่คนที่แพ้ แต่เป็นคนที่เข้าผิดซอย ขอบคุณครับ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
เข้าผิดซอยเหรอ
ป่านนี้เลยไปได้ไปเลย ซ้าย
ซ้าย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 
ซ้าย อ่ะ ตรงไปเออติดเอ้ยสวยแล้วอยู่เหินเหินเหินลงข้างหน้าเลยนั่นแหละสวย
นี่ตรงนี้เลย
สวยมาก
ไหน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 
ซ้ายเห็นไหมซ้าย
เอ
ด้านหน้าซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะ
ซ้าย
อ
เห็นไหม
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
โอเคโอเค ไอ้มาขับสวนไป
ใช่เหรอใช่มันเหรอ
ใช่มาขับสวนไปนั่นน่ะแท็กอ่ะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเหินขึ้นสะพานเหินขึ้นสะพาน
เหินไหนเหินไหน
เหินขวาขวาเลยขวาเหิน
เหินขวาเลี้ยวขวาขวาเลี้ยวขวาหักขวาหักขวาเออสวย
เหินสวย
นั่นแหละ
สวยมาก
โอ้โห
สุดยอดเพื่อน
งานนี้ของ
สวยมาก
ไป
กูงานนี้ของกู
ตาม
หลบเลยหลบ
สุดยอด
เฮ้ยกูยิงล้อข้างหน้าก่อน
เลย ไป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 บอกมันรถกูแรงรถกูแรงอย่าแซงต้องทำใจถอยเลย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 
ยิงล้อเลยยิงล้อเลย เฮ้ย 18หลบ 18 หลบ ขวาขวาขวา เฮ้ยลงลงลงค่อยๆลงขวาลงสะพานลงสะพาน สวยสวย
สวยเพื่อนสวย
โอ้โหระดับนี้ระดับนี้
สุดยอดสุด
มึง
สุด
ยอด
ดูมึงดูมึง
ยอด
ซ้าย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 
ดู
ไป
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเอ้ย
สายต่อ
มันชนมันชน
แงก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 
สายต่อกูเตรียมยิงสายอีก
มันชน
เฮ้ยซ้ายซ้ายลงเลนนอกสวยมาก
ทีนึง
ยิงดิเออ
สวย
เออสวย
มันยิงเรามันยิงเราไอ้เหี้ย
ยิงดิ
เอาไอ้เหี้ยมันยิงเราดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วให้มันยิงเราได้ยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยบาลอน
เอากูนึกว่ามึงยิงมันเมื่อกี้
โอ้
มึงก็ยิงสิ
ย ไปเลยเนี่ยพี่แกตรงไปเลยตรงไปเลยเสาไม่เอา ไม่เอา
ตีไอ้เกี้ยวโอ้ย กลัวไม่ทันแล้วมั้ง
ไปเลยเอาใหม่เนี่ยเหินไปเลยตรงเลยตรงสวย ได้อยู่ได้อยู่
ไปไหนแล้ววะ
เลือดกูจะหมดแล้วล่าสุด
โอ้โหจบ
ไอ้เหี้ยบาลอนน่ะมึงไม่ยอมยิงมันนี่เหี้ยช็อตเมื่อกี้
กูยิงไม่โดนช็อตเมื่อกี้
โอ้แล้วมันยิงโดนกูไอ้ถุย
กูยิงแล้ว กูนึกว่ามันยิงมึงนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้กูนึกว่ามันยิงมึง
มันไปไหนแล้วเนี่ย
คือเขายังหลอดเต็มอยู่เลยว่ะพี่
มึงรู้รอยเดิมยันหลอดเลยเหรอ
<laughs>
เหี้ย
ไม่หนูดูจากสภาพรถไง
สะพานนู่นสะพาน
ไอ้ชนกูวะไอ้เหี้ยรถแดงเมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ย
เขาอยู่ไหน
อยู่สายเมื่อกี้แล้วพี่ตามใครอะอยู่ข้างหลัง
อยู่ไหนอะ
ตอนนี้อยู่หน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาลโอเค
ใช่
โอเคนี่
กำลังไปแลนแดง
เหี้ยมึงเดาโคตรแม่นเลยอ่ะ
ไปแลนแดงมึง เดาแม่นยังวะ
เดาพี่
เออ เดาโคตรแม่น
ผมอยู่กับพี่โทนี่บ่อยผมอยู่กับพี่โทนี่บ่อย
เดาเหรอ อ๋อโอเค
ไปแลนเขียวไปแลนเขียวตรงไปเลยเส้นนี้แหละ
แลนเขียวนะโอเคโอเค
ตรงไปเลย
โอเคโอเค
ยางเขาแตกยางเขาแตก
ใช่เหรอยางแตกเหรอ
เออไปเลยไปเลยไปเลย
ใช่ใช่ยางเขาแตก
ยางเขาแตกเลย
เชี่ยมึงเดาโคตรแม่นอ่ะน้อง
นิดนึงพี่ผมอยู่กับพี่โทบ่อย เฮ้ยเขาจอดซ้อมแลนเขียวจอดซ้อมแลนเขียว
ตรงไหนอะ
นี่ไงเห็นไหมเฟอร์
นี่ไงกูเจอแล้ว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 
สวย สวย